คุก ปราสาท นาซี
จบได้สักทีหนึ่งอยากให้ฮิตบอลเจียนตัวเองไปซะเราจะได้กลับบ้านกัน
กัปตันลีเราได้ข่าวจากเบอร์ลินอดอล์ฟฮิตบอลสู่ขิตไปแล้ว
ฉันควรไปซื้อหวยจริงๆโถ่ เดี๋ยวนะสงครามจบแล้วเหรอ
ก็ไม่เชิง
นาซี อย่าริอาจทำอะไรแผลงๆเชียวนะเว้ยเฮ้ยอย่าขยับฉันบอกว่าอย่าขยับไง
ฉันคือพันตรีแกงเกิลและฉันอยากได้ความช่วยเหลือจากอเมริกา
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
เคยได้ยินเรื่องปราสาทอีเทอร์บ้างไหม
ป้อมปราการเทือกเขาแอลป์น่ะเหรอ
นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว ปราสาทนั่นกลายเป็นอย่างอื่นไปโดยสิ้นเชิง เป็นโรงแรม ก็ที่ภายหลังจะกลายเป็นคุกของนาซี
นั่นฟ้าผ่าเหรอช่างเถอะแกพูดต่อเลย
ปราสาทอิเทอร์กลายเป็นคุกที่มีไว้สำหรับขังเชลยชั้นสูงรัฐมนตรีฝรั่งเศสนายพลฝรั่งเศสและนักเทนนิสชาวฝรั่งเศส
นี่คิดจริงเหรอว่าเราจะช่วยแกปกป้องคุกนาซีน่ะไอ้พวกเยอรมัน
เยอรมนีไม่ได้มีแต่พวกนาซีซะหน่อยฉันกับลูกน้องปฏิเสธความรุนแรงและพวกเราจะให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละทำไมเราต้องช่วยแกปกป้องคุกนาซีนั่นด้วย
หลังจากที่อดอล์ฟฮิตบอลได้ทำการจบชีวิตตัวเองพวกนาซีที่เหลือในปราสาทก็หนีไป และทิ้งพวกเชลยไว้ในปราสาท เชลยพวกนั้นสามารถหาอาวุธให้ตัวเองได้ทว่าพวกเขากลับไม่มีที่ให้ไปที่แย่กว่านั้นคือในตอนนี้พวกทหารนาซีจำนวนหนึ่งก็กำลังเคลื่อนพลมุ่งหน้าไปที่ปราสาทเพื่อยึดมันคืนและจากนั้นก็ฆ่าทุกคน
แกอยากให้เรา ร่วมทีมกับแก เพื่อเอาชนะพวกนาซีในปราสาทสงครามโลกครั้งที่สองเหรอ
ใช่
หน้าหมีจริงๆได้ฉันเอาด้วยคน ฟังนะทหารอดอล์ฟฮิตบอลตายไปแล้วทว่าเจตจำนงของมันยังคงอยู่หรือนั่นแหละเพราะว่า ไม่รู้สิเอาเป็นว่าเราไปเตะตูดพวกนาซีกัน
Sir yes sir ไว้ใจพวกเยอรมนีได้แน่นะครับถ้าพวกมันหักหลังแล้วครับ
พวกนั้นดูน่าเชื่อถือแต่ใช่ถูกของแกอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
รับทราบครับท่าน MrSpherical เองวันนี้ฉันมีข้อความพิเศษจากทีมงานของเรามาบอกพวกนายด้วยเรามีเสื้อยืดเสื้อฮูดแก้วกาแฟหมวกเข็มกลัดและอีกมากมายพร้อมให้สั่งซื้อและส่งถึงที่เลยล่ะพวกเอ๋ย
โคตรเจ๋ง
ร้านค้าเราเป็นแค่ช่องทางแรกเท่านั้นเพราะว่าเรา ยังมี Patreon ว้าวใช่แล้ว Patreon ไงล่ะมีหลายระดับซะด้วยพวกนายสามารถเลือกสนับสนุนเราได้ตามใจแล้วก็ได้รับคอนเทนต์เจ๋งๆอย่างกระบวนการทำวิดีโอของเราหรือจะรับชมวิดีโอก่อนใครและยังมีคอนเทนต์สุดพิเศษด้วยนะ
เฮ้ยแกมาทำอะไรในห้องน้ำฉันน่ะไอ้คนโรคจิตออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อย่างวิดีโอนี้ก็มีให้ดูในนี้สักพักแล้วล่ะ
ฉันชอบความพิเศษจัง
มันสนุกจริงๆนะ
หรือว่าฉันเอาไปก๊อปปี้ดีนะ
ติดตามข้อมูลกันไว้ให้ดีแล้วพวกเราก็อยากจะขอบคุณในการสนับสนุนจากพวกนายมันมีค่ามากเลยล่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Discord ต้นทางของเราและขอขอบคุณสมาชิกจาก YouTube และ Patreon ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งด้วยพวกนายแม่งโคตรเจ๋ง
เรากลับไปดูคลิปกันต่อได้ยัง
โอ้เวนเราตายกันหมดแน่
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดหวังสิโบโรธา
ขอโทษครับรัฐมนตรีเรนาร์ดแต่มันไม่มีทางที่เราทุกคนจะรอดไปได้จริงๆ
หวัดดี เอากำลังเสริมไหม
ตาฝาดปะเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยการรวมทีมที่มันน่าเป็นไปได้แห่งศตวรรษได้เกิดขึ้นที่ปราสาทนี้แล้ว
เปิดประตูได้
เราจำเป็นจะต้องระวังทุกด้าน ขอให้ทุกท่านหยิบอาวุธและซ่อนตัวอยู่หลังแนวกั้นด้วย
ฉันจอดรถถังไว้ที่ประตูหน้า
ถามหน่อยสิ เรามีกำลังสำรองไหนอีกไหม
ผมคุยกับพันตรีเครเมอร์สแล้ว เขาบอกว่าที่นี่อยู่นอกเหนือเขตอำนาจเขา แต่ผมเชื่อว่าเขาต้องช่วยเราแน่
งั้นเราก็มีแค่ทหารไม่กี่สิบคนกับรถถังงั้นเหรอ
ใช่
เราซีแง่แกแน่
โถ่เว้ยพวกมันมาแล้วเจ้าพวกนาซี
ทำตามแผนได้ มา มา มาเร็ว
นะเดี๋ยวนั่นนายตีเทนนิสเหรอ
เงียบหน้านี่แหละจุดแข็งผมละเอาเสิร์ฟลูกไปหนึ่งที
กำลังเสริมจากเพื่อนนายควรจะมาถึงแล้วอ่ะว่างั้นไหม
พวกเขากำลังมาเชื่อสิ
นายบอกว่าที่นี่อยู่นอกเหนือเขตอำนาจของพันตรีเครเมอร์สเขาคงไม่มาช่วยพวกเราแล้วอ่ะ
ฮะหมอนั่นไม่ทิ้งเราหรอก สมัยยุคกลางแย่กว่านี้อีกน่าจะบอกให้ ในตอนนั้นเราไม่มีรถถังเชอร์แมนคอยป้องกันประตูหน้าด้วยซ้ำไป เพราะงั้นตราบใดที่
ระวัง
มันใช้ปืนต่อต้านรถถังเหรอ รถถังเดี้ยงแล้วทำไงดี ประตูหน้าก็โล่ง
อย่างที่นายพูดช่างหัวมันให้หมดเรามาปกป้องที่นี่ให้ถึงที่สุดกัน
ฮูราไปขวาชัยชนะดีกว่า
ตายซะพวกลูกคุณโสตาย
เรนาร์ดออกมาจากตรงนั้น
แกงเกิล ลูกปืนทำอะไรนายไม่ได้หรอกพวกอย่าเพิ่งตายไปแบบนี้สิ
<coughs> อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าไหมกัปตันลีเอ๋ย <coughs>
แกงเกิลพูดถูก เราต้องการกำลังเสริมเดี๋ยวนี้ นายเป็นนักเทนนิสใช่ไหม
นึกว่าไม่รู้ซะอีก
ฟังนะฉันต้องการให้นายเข้าไปในป่าหากำลังเสริมแจ้งข่าวสถานการณ์ให้พวกเขาทราบและพามาที่นี่ทำได้ไหมพวก
ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
นายทำแบบนั้นได้ไง
นี่ฉันเก่งเรื่องกีฬานะส่วนนายก็เก่งเรื่องฆ่าคนฉันจะไม่ถามนายแบบนั้นแน่อย่าเพิ่งตายไปซะก่อนล่ะ
ได้แน่นอน
นายทำได้พวก นายทำได้ นายต้องทำได้นายคือชองบโรธานะสหายเอ๋ย
ขอกระสุนเพิ่มเรนาร์ด
หมดแล้วครับกัปตันไงต่อ
เอ้ยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ไม่ใช่ดาบแต่ก็ใช้ได้อยู่ ลุยเลยพวก
เฮ้ยกัปตันลีเคลเมอร์สมาแล้วผมหาเขาจนเจอ
<laughs> เยี่ยมไปเลย
กัปตันลีความกล้าหาญของคุณจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ผู้พันเคลเมอร์สขอบคุณที่ขัดคำสั่งเพื่อช่วยพวกเรานะครับ
ก็ฉันว่ามันคุ้มแล้วนะพวกเยอรมันจะได้ไม่ต้องมากล้าหือกับเราอีกไงใช่ปะ <laughs>
ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นครับเยอรมนีไม่ได้มีแค่นาซีพวกเขาต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ
ที่คุณมาก็ถูกนะ มาหนุ่มๆรีบออกจากไอ้คุกปราสาทนาซีนี่กันเถิดนะ
โอ้ยให้ตายเซ่
โอเคสภาพอากาศนี่มันอะไรวะ